ไหนชอบสีไหน โอ้เอาคันนี้เหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะลองดูที่มีมีสามสีเนี่ยลองลองมองก่อนถ้า
อือหือ อ่ะลองดูซิลองดูซิ
ถ้าปั่นเลยครับผมอ่ะลองลองลองปั่นเป็นอย่างเดี๋ยวป้าเอาขาตั้งให้
อ้อ
โอ้ไม่ได้หรอกมันเครื่อง
สีแดงก็สวยนะ
ชอบเอาคันนี้
สีเขียวมันสว่าง
เอาสีเขียวเหรอ
จริงๆคันนี้ฉันอยาก
อ๋อเอาล้อโตมาให้หน่อยได้ไหมสีตัวไม่ได้ดูเลย
ก่อน แต่ฉันไม่ชอบสีแดงเพราะว่ามัน
ดูก่อน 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 โอ้
ลองยก
อุ๊ยสีแดงก็สวย
ลองลองลองยกยกสิคะโอเคไหมคะ
อันนี้เท่ากันเนาะ
เท่ากัน ยกยกเป็นตัว
มันมีคันใหม่นะ ว้าวดู นาวาเอาคันนี้นะเพื่อนๆใน
ไม่เป็นไรรู้พี่มองไม่ได้มอง
Good better.
เรียก
เอาอ่านลงอีกได้ไหมลองอีกไหม
เดี๋ยว
Hey hey hey.
ไหนดูเจออะไร อืม ไหนมันคือตัวอะไร ตัวอะไรวะ ว้ายกิ้งกือตัวใหญ่มาก โอ้เพื่อนๆดูมันจะเดินไปหานาวาแล้วนะนาวา <laughs>